ทานข้าวที่บ้าน เห็นไหม เราจะไป ไปที่ป่าที่นั่นเป็นงานเสร็จแล้วเนี่ย เราชาวกษัตริย์ของ แคว้นมัลละเนี่ยก็ได้เชิญพระศพพระองค์มาที่นี่มาประชุมเพลิงที่นี่ ในการทำ เขาเรียกว่า ถวายพระเพลิงพระบรมศพเนี่ยเขาจะนำผ้าที่เป็นผ้าขาวที่มาจากแคว้นกาสีเนี่ยพันห้าร้อยรอบ แล้วก็สำลีห่ออีกห้าร้อยชิ้น ลองนึกดูว่าห้าร้อยชิ้น <laughs> ผ้าขาวสำลี แล้วมาพันพระศพของพระองค์เนี่ยแล้วก็เอาเนยเอาอะไรเทลงที่ เขาเรียกว่าเป็นรางเหล็ก แต่ก่อนเป็นรางเหล็กแล้วก็เทเนยลง แล้วก็เอาพระศพพระองค์ลงแล้วก็เอามาประชุมเพลิงที่นี่ ครั้งนั้นยังประชุมเพลิงไม่ได้เพราะว่ายังมีสาวกท่านอีกองค์หนึ่งยังไม่มาก็คือท่านมหากัสสปะยังไม่มา
อืม
พอท่านมหากัสสปะเดินทางมาแล้วก็พักอยู่ ตรงป่าไม้แต่ยังไม่ถึงที่นี่ พอเดินเดินทางมาถึงที่นี่ ไฟทิพย์ก็ลงมาเองไฟทิพย์ก็ลงมาจากสวงสวรรค์ดอกมณฑาทิพย์ก็หล่นลงมา ประชุมเพลิงพระองค์ที่นี่ ซึ่งเรามาที่นี่ก็เพื่อมาดู สถานที่พระองค์ทรงปลงอายุสังขารแล้วก็ทรงประชุมเพลิงประชุมเพลิงที่นี่แต่ก่อนนี้เขาบอกว่าข้างบนเนี่ยมันจะมีกุฏิอยู่ข้างบนจะมีต้นไม้และกุฏิอยู่ข้างบนช่วงที่ ท่านฟาเหียนมาฟาเหียนมาจะเห็นเป็นต้นไม้อยู่ข้างบนแล้วก็มีกุฏิพระอยู่ข้างบน ช่วงนั้น ฟาเหียนมาบอกว่าได้ ท่านได้ประชุมเพลิงเรียกว่า พระอรหันต์อีกรูปหนึ่ง มรณภาพพอดี ท่านมาแล้วก็มาทันประชุมเพลิงพระอรหันต์รูปนั้นแต่ไม่ใช่พระพุทธองค์นะแต่พระอรหันต์อีกรูปหนึ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ในช่วงนั้นที่ฟาเหียนเดินทางมา
อืม
ที่ยังเดินทางมาที่นี่ ที่นี่ก็คือว่าถ้าเรามี เป็นสถานที่ดับทุกข์ดับโศก ดับทุกข์ดับโศกเราอยากให้ปัญหาร้ายๆที่มันมีในร่างที่เรามีอุปสรรคที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็อธิษฐานเรา โรคภัยไข้เจ็บเราก็อธิษฐานอยู่ตรงนี้ให้มันหายไปกับไฟทิพย์หายกับไฟทิพย์ที่ประชุมเพลิงพระองค์เราอธิษฐาน พออธิษฐานเสร็จ <coughs> เราเดินสวด พุทธคุณธรรมคุณกันสักรอบแล้วก็มากล่าวคำบูชากัน กล่าวคำบูชากัน
พระอาจารย์มันเป็นสถูปหรือเป็นอะไรคะ
เป็นสถูป
แล้วก็น่าจะมีบันไดเดินขึ้นไปประชุมเพลิงใช่ไหมคะ
อ่าแต่ก่อนมันไม่เป็นอย่างนี้อ่าแต่ก่อนมันเป็นจะเป็น แบบเขาทำเป็นปราสาทของกษัตริย์สมัยก่อน แต่ทีนี้ไอ้สถูปนี้เขามาสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกเฉยๆว่า
อ๋อ
สถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นที่ประชุมเพลิงของพระองค์ ก็คือ อโศกมหาราชจะสร้างก็จะสร้างเป็นสถูปทรงบาตรคว่ำไว้อ่าทรงบาตรคว่ำไว้
อ๋อค่ะ
เพื่อเป็นอนุสรณ์แต่ที่จริงแล้วสถานที่ประชุมเพลิงจริงๆเนี่ย มันอาจจะไม่เป็นอย่างนี้อาจจะไม่เป็นอย่างนี้แต่ที่นี้มันเป็นสถูปที่สร้างเพื่อระลึกถึงพระพุทธองค์ว่าเป็นสถานที่ประชุมเพลิง
อ๋อ
สร้างครอบไว้
สร้างครอบไว้
อืม
เขาก็บูรณะขึ้นมา
อ่าบูรณะขึ้นมาอ่ะเราสวดพุทธคุณ <coughs> อิติปิโสภะคะวะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ สาโตภะคะวะตาธัมโม นิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติ ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโต สังโฆ ปฏิปันโน โตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสยุคานิ อาปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปาหุนายโย กินายโย
อัญจลี
กาลนิโยตรัง ปะเขตัง กัสสติ ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรม สารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ สะโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาลิโก เอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตัง โต วิญญูหิติ โนภะคะวะโตสาวก สาวก ธัมโมภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สังโฆ จันจัตตาริปุริส
ปฏิปัน ตังจัต ตา ริสยุคานิ ปุริสปุคค มาย หุนายโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
นาทีนี้เราก็จะกล่าวคำบูชา
คำบูชา
วันทามิ
วันทามิ อิมัง
เจติยัง
เจติยัง
กุพันธนะ
พระกุพันธนะ
สัญญิตัง
สายิตัง
ทัศนียัง
ทัศนียัง
สังเวชนียัง
สังเวชนียัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สรีรัสสะ
สารีรัสสะ
ชาปนัฏฐานัง
ชาปนัฏฐานัง
ยัง
กะยัง
วันทนา
วันทนัง
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอกราบไหว้
ขอกราบไหว้
เจดีย์
พระเจดีย์
อันมีชื่อว่า
อันมีชื่อว่า
กุฏพันธนาเจดีย์
พระกุฏพันธนาเจดีย์
เป็นสถานที่
เป็นสถานที่
ถวายพระเพลิง
ถวายพระเพลิง
พุทธสรีระ
พุทธสรีระ
พระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
เป็นสถานที่
อันเป็นสถานที่
ควรเห็น
ควรเห็น
ควรให้เกิดความสังเวช
ควรให้เกิดความสังเวช
การกราบไหว้นี้
ของการกราบไหว้นี้
จงเป็นไป
จงเป็นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
กาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
เราปิดทองให้ มีทองไหม